เมื่อเจ้านี่อีแม่เปิดจะทำขนมเส้นน้ำเงี้ยวเจ้า อันนี้อีแม่เปิ้นได้ตำพริกไว้เรียบร้อยแล้วเจ้า แล้วก็มาใส่จะไคร้ ใส่ถั่วเน่าแคบให้มันเหนือเหนียว นี่เจ้า น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่หอมลงไปเจียวก่อนเจ้า หอมเหลืองแล้วก็เอาพริกลงไปผัดเลยเจ้า ตามด้วยหมูบดเจ้า แล้วก็เติมน้ำเลยเจ้า เดือดแล้วเราก็เทคอไก่ลงไปต้มเลยเจ้า น้ำเงี้ยวเราเดือดละ อีแม่ปก็ตักคอไก่มาใส่เลยเจ้า นี่เจ้า เสร็จแล้วอีแม่ปก็ใส่ดอกงิ้วลงไปเจ้า ตามด้วยบะเขือส้มเจ้า ใส่คะนอลงไปสองก้อนนะเจ้า
เป็นหยัง เป็นหยังเติมไม่ได้
ตามด้วยชูรสเจ้า เติมรสดีแหมน้อยเจ้า นี่เจ้า เราจะไปใส่น้ำขนมเส้นกันละ แล้วละเนาะ นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ขนมเส้นน้ำเงี้ยวล้ำๆใส่คอไก่เนาะ